ครับก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้เราไป ฟังตัวเลขของแอดนาน่านะครับเพิ่นที่ว่าจังใดนะครับ ตัวเลขของแอดนาน่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิโทร ไปถามเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยกับ หวยลาวนำกันเด้อครับเด้อ ครับก่อนอื่นเราก็มาตามรัฐบาลไทยก่อนครับเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยสิออกก่อนหวยลาวเด้อครับ พี่น้องก็รอรับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ สวัสดีแอดนาน่า
จ้า
ครับผม เป็นไดตัวเลขแนวทางรอบนี้
<laughs>
<laughs> มาแล้วยังตัวเลข
อีหยังค่ะ
มาแล้วยังตัวเลขรัฐบาลไทย สุดเน้น
โอ้เพิ่น เน้นศูนย์ข้างล่างนี่ล่ะ
เน้นศูนย์ข้างล่างมันบ่
เลขวิ่ง
เอา ยิงศูนย์ติ
ค่ะ แต่ใจเจ้าของคือมักสองบุ
เน้นศูนย์มันสิบ่มาของเพิ่นอยู่บ่ฮะ
จ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็เน้นสอง
ครับ
ค่ะวิ่ง ศูนย์เพิ่นกะ ศูนย์กะ02 07 09เพิ่นว่านะ
02 07 09ติ
แม่นงวดที่แล้วของเพิ่นสองกะ26 27 28ที่หนูบอกอะ
โอ้02คือเด้อ02 07 07แล้วมาแฮง
อืม
ส่วนเลขบนเป็นไดอยู่คงที่อยู่นั่นบ่
เลขบนเนาะของเพิ่นเนาะอันนี้ของเฮามันคำนวณเนาะเว้าถึงเนาะแต่ของเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
เพิ่นว่า785
785
แม่นค่ะ
785ติ โอ้ยมันเข้ากัน
ฟันเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้พ่อ
โอ้ยมันเข้ากันก็เลขพอแท้เห็นไหม
เนาะ พ่อลงให้เป็นฟันเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้
785นี่เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าบ่เป็นหยังถ้ามันสิออกของเราหรือออกตัวเฮาคำนวณก็บ่เป็นหยัง
ครับบ่เป็นหยังครับ FC เพิ่นบ่ได้ว่าดอกนะ
แม่นก็คือเฮาฟันโค้งสุดท้ายเป็นตัวนั้นล่ะพ่อ
แม่น ครับ 785เนาะหน้าเนาะ
แม่น785เพราะว่าเลขหางเดียวเองพ่อเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้503
ครับ ครับ
ข้างล่างเพิ่นฟันศูนย์พ่อวิ่งรูด
อืม
เพิ่นฟันศูนย์ ก็02 07 09ค่ะ
ฟันศูนย์เนาะ
แต่ตัวเดียวของเพิ่นนี่เพิ่นยันศูนย์เลย
อืม ครับ
แต่ว่าศูนย์กับเขาของหนูอยู่ที่หนูบอกของหนู14งวดน่ะ
ครับ
แม่นศูนย์กับสอง
ของหน้า
บ่แน่มัน
ของหน้า
อาจสิมา02ก็ได้
ของหน้าประกบใส่ คู่ใดครับศูนย์นี่
ศูนย์หนูน่ะบ่ฟันศูนย์เนี่ยพ่อหนูไปฟัน32ไง
โอ้
แต่หมายถึงว่าเลขหนูน่ะก็คือศูนย์กับสองมันมาเขาไง
ฟัน 32เนาะ ครับ
มันชนเขาก็คือศูนย์ค่ะแม่น
อืม
ค่ะ ฟันเป็นหางสุดท้ายแล้วพ่อก็จังใส่ ID LINE แล้วแต่
ครับ ID LINE ที่อั่นหน้าส่งมาให้พ่อมันมีตัวเลขหกตัวมันบ่
เพราะมันสิ แม่นแม่น แม่น แม่นค่ะชื่อแล้วก็ ตัวเลขตามนั้นเลยค่ะ
ชื่ อภาษาอังกฤษนำหน้าเด้เนาะ
แม่นแม่นพ่อบ่มีแอดบ่มีหยังดอกเป็นแบบนั้นเลย
ครับ ครับ โอ้เป็นแบบนั้น
แบบส่งไป
ถ้าแม่นซุ่มสิ
ค่ะ มัน
ซุ่มเพิ่นนี่เข้ากลุ่ม LINE มาคือพิมพ์ตัวนั้นเข้าไปเลยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นค่ะ
ครับ ครับ
ฟันไว้นี่ล่ะพ่อเพื่อมันเป็นทาง
อืมแม่นแม่น
เนาะคันมันชนแม่นอีหลีค่ะ
ครับสำหรับหวยลาวเด้หน้ารอบใด
หวยลาวประมาณบ่ายๆเด้อเพราะว่าถ้าเลขวิ่ง
ประมาณบ่าย
แต่ว่าสิให้ไวอยู่แม่นแม่นสิได้ให้ไวอยู่เพราะว่างวดที่แล้วน่ะแล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
คือมันหลายอย่างก็เลยลืมไปเลยจนพ่อทักมาเลยได้ให้แค่นั้นเอออันนี้ก็น่าสิได้ไวเดี๋ยวส่งไปให้อะค่ะ
ครับครับ ครับผม
อ่า
ครับ โอ้ให้เฮาได้ทุนจากรัฐบาลไทยก่อนเนาะจั่งค่อยไปลงทุนลาวต่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นมันทันอยู่แล้วพ่อเว้าถึงอะ
แม่น ทันอยู่ดอกช่วงบ่ายโมงพอลงทันอยู่
ทันอยู่
ครับ
ลองลงไว้นี่แหละพ่อบ่เสียหายเขาบ่ว่าดอกเพราะว่า
บ่ FC บ่ได้ว่าดอกเพิ่นบ่ได้ว่าเพราะว่าเพิ่น
ค่ะ
<coughs> ก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางคือกันนะ
คันมัน บ่ว่าคันมันเข้าของเขาก็ถือว่าแบ่งปันเนาะอะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ว่างวดที่แล้วมัน503 เอองวดนี้มันมาตัวนี้ตัวนี้มันชนเราหาหนูบอกพ่อว่าข้างเทิงมีแม่นบ่มันก็มาชน
ครับ ครับครับ
ชนข้างเทิงแล้วมันชน8 5พอคือกัน
แม่น
แล้วเราก็บอกว่า8อยู่หลัก10บัดนี้
โอ้พอหยิบ
งวดที่แล้วเราบอก
พอไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หลายคัก <laughs>
งวดที่แล้วนะเขาบอกเล่าอยู่เดว่า3อยู่หลัก10เราบ่เชื่อเนาะเราก็เอา503อย่างเดียว
เออเออ
แม่น
เออมา
แต่งวดนี้หนูบอกเราอยู่ไว้ซื้อ6กลับ
ระหว่าง 85กับ35มันตัวเดียวกันเด้อ3กับ8นี่เนาะ
ค่ะ ก็ยังว่า งามอยู่เด้แต่มันก็ติดของหนูอยู่คันว่า3553เอ้าบ่เป็นหยัง
แม่น แม่น เฮาแผงเลขเฮาต้องแผงไปแบบนั้นนำนะแผงตัวเลข
ค่ะ แม่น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 คันมันสิชนตัวใดก็ขอให้มันหมานล่ะพ่อ
ครับครับ
ขอให้มันปังๆดังๆค่ะ
ครับ ครับ อันนี้พ่อเอาเสียงอันหน้าเขาใน
คัน
YouTube อยู่เด้ออัดเสียงอยู่เด้อขออนุญาตอัดเสียงพร้อม
อ๋อได้ได้ค่ะได้ได้
ครับ เพราะว่าอัดเขาใน YouTube พร้อม
ได้ค่ะได้
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับว่าจังไดก็ให้โชคๆมันๆไปนำกันเนาะแอดนาเนาะ
จ้าได้ค่ะพ่อได้ได้
ครับ ครับครับ ครับเอาครับมีแค่นี้แหละครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพอสิใส่ ID LINE ไว้ข้างล่างให้ FC เพิ่นได้ เข้าไปหา
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับก็สัมผัสเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเฮา ก็สำหรับตัวเลขของ ไอ้ นาน่านะครับ นาน่าเฮงเฮงรวยๆนะครับ เพิ่นเดี๋ยวเซียนนาดีสิใส่ ID LINE ไว้ข้างล่างให้นะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นอยากตั้งกลุ่มคือกันนะครับเพราะตัวเลขของเพิ่นนี่ แม่นเพิ่นตั้งกลุ่มก็ตามเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้เซียนนาดีได้เผยแพร่ให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่ง ชมนำกันไปตลอดอยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิใส่ ID LINE ไว้ข้างล่างให้พี่น้องเฮา ได้ เอาเข้าไป อยากเข้ากลุ่มนะครับ FC ท่านใดอยากเข้ากลุ่มกับแอดนาน่าก็เข้าไปได้นะครับแต่ว่าเพิ่นมีค่า ยกคู่อยู่นะครับเด้อค่าคู่ค่าค่ายของเพิ่นมีอยู่แต่ว่าเท่าใดนี่เซียนนาดีบ่รู้นะครับ ครับก็จั่งค่อยไปสอบถามกันเองนะครับ ครับก็นี่คือเบอร์ไลน์ของ นาน่าเฮงๆรวยๆนะครับ NING นะครับ FC ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะครับเซียนนาดีก็เป็น ชื่อให้แอดนาน่านะครับก็บ่เป็นหยังนะครับต่างคนต่างอาศัยกันนะครับ เพราะว่าแอดนาน่าเพิ่นก็ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีเซียนนาดีก็ เป็น กระบอกเสียงให้เพิ่นนะครับเพิ่นอยากมีกลุ่มมีหยังเป็นของตัวเอง ก็เลยมาลงให้เพิ่นนะครับ ครับ NING 105810นะครับเด้อนี่ก็คือตัวเลขของแอด หน้าหน้านะครับของหน้าหน้าเฮงๆรวยๆนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ หนูหน้าหน้าเด้อครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พอเซียนนาดีได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน ก็นี่ก็เป็นตัวเลขชุดเก่านะครับอันนี้ก็มา พร้อมกันเลยนะครับอันนี้ก็คือเลขวงในนะครับเลขลับวงในนะครับ ครับหวยรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ เลขลับวงในลืมเขียนวันที่ไว้ตัวละ ครับผมเขียนวันที่ไว้ก่อน 31/7/66 รัฐบาลไทย ครับ ครับให้ FC เฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อด่วนๆเลยครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันนะครับที่สำคัญนะครับเซียนนาดี จัดหนักแล้วครับ8558เพราะเป็นตัวเลขของเซียนนาดีนำนะครับเด้อ จัดหนักไปตะกอนหน้านี้แล้วลอตเตอรี่ หลายใบนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆไปนำกันแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ หนูนาน่านะครับเฮงๆรวยๆที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีได้ เป็นแนวทาง ไว้ให้พี่ให้น้องเฮารับชมรับฟังไปนำกันนะครับครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เซียนนาดีก็เป็นสื่อกลางให้ FC สุขุทุกคนได้เบิ่ง ได้ชมไปนำกันครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันในรอบนี้นะครับครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีสุขุสุขคนนะครับเด้อสวัสดีครับ